สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันพฤหัสนะครับ วันครูตรงกับวันพระ แล้วก็วันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขในวันหยุดยาวเลยนะครับ พักผ่อนกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดนะครับ ขับรถออกต่างจังหวัดก็ให้ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์อกตันฐานแซมนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อเขียวมอย หรือบางท่านจะเรียกเนื้อเขียวก้านมะลินะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับคราบขาวๆนี่บางท่านจะเรียกแป้งรองพิมพ์นะครับ ส่วนตามหลักวิทยาศาสตร์นี่จะเรียกแคไซต์นะครับโรยตัวกระจัดกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้านะครับ พิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันชัดเจนนะครับ องค์พระนี่ถ้ามองตรงๆลักษณะนี่จะโยกขวาจะมองไปทางด้านขวามือนะครับ เส้นแซมใต้ฐานนี่ขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคม ส่วนเส้นซุ้มครอบแก้วนี่นะครับ จะอวบใหญ่อ่อนช้อยสวยงามนะครับ ส่วนพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อเนื้อหานี่ก็จะฉ่ำจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับ มองตรงๆนะครับตะแคงข้างๆนี่เราจะสังเกตเห็นเส้นบังคับแม่พิมพ์นี่ขึ้นลางๆยังพอได้เห็นนะครับ ส่วนด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ องค์พระนี่ก็จะบางนะครับ ส่วนด้านหลังนี่สภาพพื้นผิวพระก็จะยู่จะยับจะย่นเนื้อหานี่ก็จะฉ่ำจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับเกตเห็นนะครับ ด้านข้างนี้องค์พระก็จะบางเช่นเดียวกันนะครับ ด้านหน้า เราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อลักษณะคล้ายๆกับรูพุนปลายเข็มนะครับคราบขาวๆนี่แป้งรองพิมพ์หรือตามหลักวิทยาศาสตร์นี่จะเรียกแคไซต์นะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระ พระเกศนี่จะขึ้นแทงทะลุซุ้มนะครับ เส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะอวบใหญ่อ่อนช้อยสวยงามนะครับ สังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระเนื้อหานี่ก็จะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับ ผมพยายามลงกล้องไล่เก็บรายละเอียดสภาพพื้นผิวและหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ สังเกตเห็นนะครับ ใบหูทั้งสองข้างนี่ เป็นเส้นชัดเจนเลยนะครับ ส่วนหัวไหล่ทั้งสองข้างถ้าตะแคงข้างดูนี่จะตั้งฉากนะครับ ร่องแขนนี่ก็จะลึกหน้าอกนี่ก็จะเป็นอกตันนะครับเกตเห็นนะครับ เส้นแซมใต้ฐานนี่ขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ เนื้อหานี่ก็จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนะครับ เกตเห็นนะครับ ด้านข้าง พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นมวลสารนี่ลอยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับ สังเกตเห็นเส้นบังคับแม่พิมพ์นะครับ ขึ้นเป็นเส้นเลยนะครับ ส่วนด้านหลัง เห็นนะครับ เนื้อหานี่ก็จะเนอะ จะหนึกจะนุ่มพื้นผิวพระนี่ก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อ สังเกตเห็นนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดนะครับ คล้ายๆกับรูพุนปลายเข็มเลยนะครับ ด้านหลัง เพจเบญจวรรณเรา ออกมาให้แนวทางความรู้ตามหลักสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ อยากให้เพื่อนๆจากเฟซก็เฟซบุ๊กก็ดีนะครับ ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจจากหลายๆกลุ่มนะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายท่านนะครับ ออกมาให้แนวทางความรู้นะครับ เกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านข้างนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับคราบแป้งรองพิมพ์หรือผ้าคราบแคไซต์นะครับ ขึ้นปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ สังเกตเห็นมวลสารนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดนะครับ ด้านหน้า มีกลุ่มมีบุคคลนะครับ เอาของสนามออกมาเล่นนะครับ หรือของเลียนแบบนั่นเองนะครับ อย่างสมเด็จวัดระฆังนี่นะครับ ราคาไม่มีนะครับ จับต้องได้นะครับ พระสมเด็จวัดระฆังนี่หลักแสนถึงหลักล้านนะครับ ไม่มีนะครับ ราคาแบ่งปันจับต้องได้องค์ละพันสองพันนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ไปศึกษานะครับ ตลอดจนผู้เยี่ยมชมหรือผู้ติดตามก็ดีนะครับ ทางช่องทาง YouTube นะครับ ขอย้ำนะครับ ไม่มีหรอกนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังออกมาทีสิบยี่สิบองค์ บางครั้งมาเป็นถาดนี่มาเปิดราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ โลกโซเชียลนี่เปิดกว้างแล้วนะครับ ท่านลองไปศึกษาตามหลักความเป็นจริงนะครับ คิดและวิเคราะห์และแยกแยะนะครับ ส่วนท่านใดชอบทางแบ่งปันจับต้องได้ ท่านก็ไปทางนั้นนะครับ ศึกษาดีๆนะครับ เกตเห็นนะครับ เนื้อหานี่ก็จะฉ่ำจะ จะหนึกจะนุ่มนะครับ ผมไม่อยากให้ทุกท่านได้ตกเป็นเหยื่อจากกลุ่มจากบุคคลนะครับ เกตเห็นนะครับ ใบหูทั้งสองข้างนี่คมสันชัดเจนนะครับ เนื้อหานี่ก็จะฉ่ำจะเนอะจะหนึกจะนุ่ม ลักษณะคล้ายๆกับเนื้อจะออกเขียวมอยหรือเขียวก้านมะลินะครับ พื้นผิวพระนี่จะยู่จะย่นนะครับ เส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะอวบจะใหญ่ เห็นนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมได้ออกมาทำคอนเทนต์นะครับ เพื่อเป็นแนวทางในความ รู้เรื่องสภาพพื้นผิวตามหลักความเป็นจริงนะครับ ท่านลองเอาพระของท่านที่บ้านออกมานะครับ ที่ท่านเช่าหามาจากราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ ลองมาเปรียบเทียบดูนะครับผมไม่ได้ว่าพระผมแท้นะครับ เอาแค่สภาพพื้นผิว ตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับท่านลองเอามาเปรียบเทียบนะครับ แล้วท่านจะเห็นนะครับในสิ่งที่ผมสื่อให้ทุกๆท่านได้ชมนะครับ เห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระจะฉ่ำ จะเหนอะจะหนึกจะนุ่ม เส้นบังคับแม่พิมพ์นี่ขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ โอเคนะครับเรามาว่ากันแบบคร่าวๆพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์อกตันฐานแซมเนื้อเขียวมอยก้านมะลิ สวัสดีมีความสุขทุกท่านครับ